ครม.ไฟเขียวเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท มิถุนายนนี้ได้แน่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ เนื้อหาของข่าวเรานั้นจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันเลยค่ะ มติครม.เคาะแล้วมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางแจก หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน เริ่มจ่ายงวดแรกภายในมิถุนายน หกสาม ย้อนหลังรวมถึง สองพัน บาท ส่วนอีก หนึ่งพัน ได้ในเดือนกรกฎาคม วันนี้ สิบหก มิถุนายน นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีข้อจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมใน สี่ กลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดได้แก่ เยียวยาเกษตรกรคนที่ลงทะเบียนไม่ทัน ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง และผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่าน รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดหก ล้านราย ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอื่นๆในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิดจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน กรอบวงเงินจำนวน สามจุดสี่ พันล้านบาท จะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม โดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่แต่อย่างใด เนื่องจากจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง กลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ และไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ รวมถึงไม่ใช่กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สามจุดสอง แสนราย สาม รวมเป็นวงเงิน เก้าร้อยหก ล้านบาท จะให้สสค.พิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกให้ชัดเจน ให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน สาม กลุ่มเปราะบาง ซึ่งประกอบด้วยเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ จากครัวเรือนยากจน จำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคน กลุ่มผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี จำนวน สี่ ล้านคน และกลุ่มผู้พิการจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านคน ซึ่งไม่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของภาครัฐมาก่อน จำนวนทั้งสิ้น หกจุดเจ็ด ล้านคน ภายใต้กรอบวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ซึ่งเป็นการจ่ายเงินเพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนและเบี้ยยังชีพที่จ่ายให้อยู่แล้ว การจ่ายจะจ่ายให้เดือนมิถุนายนนี้รวม สอง เดือน ย้อนหลังของเดือนพฤษภาคมและจ่ายอีกครั้งคือในเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท สี่ เยียวยาเกษตรกรที่เพิ่มเติมจาก เจ็ด ล้านรายและกระทรวงเกษตรจ่ายไปแล้วโดยให้ หนึ่ง เพิ่มเกษตรกรกลุ่มที่ด้อยโอกาสที่เข้าไม่ถึงโดยสร้างพื้นฐานทางการเกษตรและไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินของตัวเองมีจำนวน หนึ่งจุดสาม แสนรายและไม่ได้รับเงินจากมาตรการอื่นๆโดยการจ่ายจะอยู่ภายใต้เกณฑ์เดียวกับการเยียวยาเกษตรกร สอง ขยายเวลาให้กลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถปรับปรุงและลงทะเบียนได้ทันภายใน สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งจุดสอง แสนราย ครม.ได้มีมติขยายเวลาให้เกษตรกรทำการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม นี้นะคะ ข่าวสารทั้งหมดก็ได้จบไปแล้วขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ